เออ
ใส่
องหญิง
บ่มีดอก
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว พระองค์ พระองค์พระเจ้าค่ะ
โอ้ยไปยังอีบักห้าเนี่ยใคร
ลูกชายมีแนวถาม
พ่อครับพ่อครับเสียวไหมครับ
เสียงไหลแห้ง
ตายเร็วตายเร็ว
นั่งลงอย่าให้อย่าให้อย่าให้
อุ้ยตายแล้วอุ้ยตายแล้วอุ้ยตายแล้ว
ยังไม่ตาย
เป็นยังบันคือมาตายแล้ว
หลวงคำนี้
องค์ยิงบิดไข่หำหลวง
ว้ายตายแล้วตายห้าตายโหง
น้ำยิงชนะสูตรดูสิ
เฮ้ย สารสูตรแม่มึงติกูมาทับตายอีห่า
พิสูจน์อะไรชนะ
พิสูจน์
ว่าสิว่าฉันละมันฟ้ามันก็ได้แต่จะสูตรชนะ
งะขาออก
นี่แม่น้อง
ยัง
เจ้าบ่ได้เป็นหมอหลวงจิมาพิสูจน์ได้จังไหนนี่ฮะ
หลวงพี่น้ำมาเถียงหมอหมอเรียนมาหมอรู้ดีงะ
เดี๋ยว เราเรียนหมอมาติ
โอ้ยหลวงจะเลือนความหมอแล้วเป็นหมอหลวงอยู่ในวังแห่ง
จบเอียงมาเหรอแม่น้อง
จบสัตวบาล
โอ้ยกูเคยแต่นี้แต่ภาษาตวแพทย์นั่นละ
มันจะมายาก
สัตวบาลปะนะ
บานพ้นกับซ้ำกันละละงะงะงะ
งาขาออกให้เขามันจะว่าแล้วไง
บ่ต้องอยากบ่ต้องตกใจบ่ต้องเก่งนะคะ
มันดีศูนย์พันมาแม่น้
ตรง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 หน้าตรงตรงน้มยิงไว้เห็นวง
หน้าตรงๆจังไหนโดนี่แม่
นี่หันหน้าไปทางคุณท่านผู้ชมคุณนะ นี่อย่าเถียงหมอ เอาทานี่ติ เอาปืนหลวงครับพี่
ไม่ยังอ่ะ ยัง
หลวงครับพี่
เป็นจังไหนแม่น้อง
คือหัวตะขาดบางอันนี้ คือทั้งเหม็นทั้งเน่าแท้ว่าเป็นเป็นบาดทะยักนะตี
โอ้ยมันที่เปลี่ยนไว้เธอเจ้านี่แม่เป็นหัวตาปิดมาหันบ้านหอดสามนาทีอยู่
เป็นยังไงหลวงครับพี่
ชี้หน่อยๆแค่แหล่แล้ววะ
อันนี้ฟังนี่กับจีแค่ขางฟังนี่กับนอน
ขี่แค่ขางจะได้เบิ้ลพุกประแดกนั่นนี่
อีจะเถียงหมอว่าว่าให้ดังซื่อๆว้ายหลวงครับพี่ มีหอดข้าวมันหยิบบันหันนะ
เข้ามาหยิบ
แมน
มันเป็นสีอะไรตัวนี้
สีดำๆนั่นแล้ว
โอ้ยว่าไปตัวให้เว้ย
แม่นหยังสนะ
โอ้ยบ่แม่นก็มาหยิบ
แม่นหยัง
หมอยหลวง
ว้าย หมอยไม่หลวงแล้วก็หลวงไม่หมอยช่วยด้วย
โอ้ย
นี่จะจึงดำอากลากอยู่
ปัดจะของบ่มีเนาะหามเอ้ย
อันนี้บ่มีแล้วตอน
จัดการให้เราไปน้องจัง
จัดการจะได้ไปค่ะองค์หญิง
แค่นี้อย่างอยู่คือว่า น้องหญิงจัดการให้เราไป
องค์หญิงเพชรค่ะ ม่อมฉันน่ะนะบ่เคยบอกบ่เคยสอนจักเถื่อได้เพชรค่ะองค์หญิง
แม่ละไปค่ะ
ใครหำนั่นน่ะ มันบ่แม่นแนวบิเลนเพชรค่ะองค์หญิง มันหักแม่นแนวมีแหงเพชรค่ะ
ไว้ตายไว้คิด
สั่งว่าแม่นน้มหญิงเนาะสิมาปล่อยให้หลุดมือไปเลยเธอเดียวเชียวล่ะ บอกมาแล้วเสี่ยวทองน้อยปวดแล้วจับมาแนบจะบาจะบาบา
โอ้ย
อีภาคตำตับตำปอดมันเอ้ยกูแหงปล่อยเพราะเปลี่ยน แทนที่สิบอกองค์หญิงไปในทางที่ดีแต่ละมือแต่ละเวทนี่คือหาตะหมองสิไม่แห้งโอ้ยอีดวงต้นงิ้ว
โอ้ยหัวจะปวดองค์หญิงเพคะไข่หำนั่นมันบ่แม่นนะบิดนะเพคะ หากแต่ไข่หำนั่นมันละแม่นแนวโอ้
จงอาง
ใส่มือข้างไหนไปปีถามเขาได้มามึงดู
คางนี่ระวังหนึ่ง
ดมมือกันนะหอมบ่
เอานั่น
โอ้ย อีหลงกินเมื่อยเนาะ
กินหอมมัน
องค์หญิงกูเลยสับสน
องค์หญิงเพคะสร้างนมจงกับนมหญิงบ่ได้อยู่ในเวียงในวังน้ำยาพ่อย่าแม่มาหลายปีซื่อๆบ่ซึมสัตว์บ่ศีลธรรมบ่ซึมสัตว์บ่ธรรมะธรรมโมคิดหาตั้งแต่หมองสิไม่แห้งเพคะ
องค์หญิงเบคะฟังแม่ซีวัดป่านะเบคะ
จ้า องค์หญิงต้องฟังนมถึงแม้ว่านมจะธรรมะธรรมโมนมก็เคยผ่านมาบ้างอยู่เช่นกันเพคะ
เอา
ลูกผู้หญิงทุกคนเกิดมาต้องผ่านจุดจุดนี้คือกันเมิดการเท่าคือตั้งแต่ว่าโอ้ยเจ็บซะน้อยเจ็บซะน้อยเนี่ยแหงเจ็บเด้เพคะ เขาต้องทำใจให้สบายหายใจโล่งๆบ่ต้องเกร็งเพคะยิ่งเกร็งมันก็ต้องยิ่งเจ็บตั้งท่ารับอย่างเดียวเลยเพราะแต่มันผูบูผูบูมาพวดกลับไปนิดเดียดบาทเดียว
หุบปากเลยน้องไป น้องจังอ่างคือกัน
เพคะ
แล้วบอกว่าบ่มักก็คือบ่มักสะเบาได้แล้วเรื่องนี้เข้าใจบ่น้องยิง
เพิ่นบ่มัก
แม่น้อมรับว่าจาเพคะ
องค์หญิง
โอ๊ย
มันตายมันกี
รุนแรง
ลูกผู้หญิงต้องมีผัว จังสิดีไปได้ นอนนำกันมันเป็นเรื่องธรรมดาแต่พ่อแม่
เดี๋ยวว่าธรรมดาเถอะ
เสือน้ำ
เพิ่นจังมีลูกออกเต่ามาแทละเสือสืบสกุล
เอาตามนั่นละเพคะ
พาธิดายาว่าวุละเครื่องคูละบะไทยมอง
กันแล้วว่ามักเขาเนี่ยน้องยิงให้จังไหนสนะ
อีกจักสองสามวันจังสิดีไปได้
ว้าวเอาแล้วกอดกันล่ำอ้อม
พระองค์
อีหยัง
เสี่ยวไหมครับ
เสี่ยวครับ
เสียแล้วเสียแล้ว
ให้ตามใจพระองค์เจ้า เหนือหัวเสด็จพ่อ
เอาอีกน้ำหญิงเอาอีก
จังสิบ่เดือดร้อน เมืองบานเสียสมเย็น
เฮ็ดหยังน้องจังอ่าง ใส่
องค์หญิง
บ่มีดอก
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว พระองค์ พระองค์พระเจ้าค่ะ
โอ้ยไปยังอีบักห้าเนี่ยใคร
ลูกชายมีแนวถาม
พ่อครับพ่อครับเสียวไหมครับ
หามึงเอ้ย ถามไปทั่วทิศทั่วแดน
เสียวไหม
เสียวที่สุด
อุ้ยองค์หญิงเพคะ
มันหยังนกจงอางอยู่นี่
เขากอดตั้งมาสองเทียปะนั่นเสียวมากไหมคะ
เอาอีกได้ไหมคะ
องค์หญิงเพคะ
เจ้าของเป็นนางเอกมาหาว่าไปทั่วทิศทั่วแดนนั่นก็ได้
มาตรงนี้ล่ะเจ้าล่ะเป็นตัวดี
นี่ตกเอาฉันไม่เคยสอน
เกินต้าน
สีว่าบัดสีบัด
ว่าองค์หญิงถ้าจังสนะเฮาสองคนนะไปพักผ่อนในพระตำหนัก